ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เดือนที่นะครับช่วงกลางเอ่อกลางกลางถึงไปปลายเดือนแล้วล่ะ ดาวศุกร์ย้ายมาเล็งลัคนาราศีมีนนะ นะครับ ก็ นะครับถือว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นศุกร์ที่ย้ายมาตรงนี้เล็งไปที่ลัคนาราศีมีนด้วย แล้วก็เล็งไปยังดาวราหู ที่ทับลัคนาราศีมีนอยู่แล้วแต่เดิมด้วย ดาวพฤหัสยังคงโยกหน้าลัคนาราศีมีนอยู่ ดาวพฤหัสอยู่กับดาวมฤตยู ชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคดีจากงานที่ต้องเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางสั้นๆ เดินทางไกล เดินทางใกล้ มักจะมีความสำเร็จมาให้แทบทั้งนั้น แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีมีนเองที่ดวงเดินทางมีความโดดเด่นมากๆ ในช่วงเดือน เดือนอะไร เดือนสิงหาคม หนึ่งถึงห้า นะครับ จะมีการเดินทางหรือมีข่าวในเรื่องการเดินทาง ข่าวดีจากเรื่องการเดินทางหรือคนทางไกล ใครที่ทำธุรกิจติดต่อทางไกล มักจะมีความสำเร็จที่ดีเข้ามานะครับ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ จะแฮปปี้เบิกบานสบายใจ ทั้งเรื่องความเอ่อความรักแล้วก็มีความปลดโปร่งขึ้นในเรื่องของความเป็นอยู่ต่างๆ คือง่ายคือชีวิตมันมีความสุขขึ้นนะนะ หกถึงสิบ นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เนี่ย ช่วงนั้นการงานดีมีความสำเร็จงานขยับขยายไปได้ในทางที่ดีหรือคุณต้องทำอะไรแบบรีบๆร้อนๆหลายเรื่องหลายอย่างเลย เหมือนกับไม่มีอะไรที่มันรีบๆเร่งๆเข้ามาให้ต้องทำนะฮะ แล้วก็ สิบหก จนถึง ยี่สิบ ช่วงนั้นการเงินก็ขยับดี มีข่าวดีมีความสำเร็จในเรื่องเงินเงินทองทอง หยิบจับอะไรก็จะรับทรัพย์รับโชคง่ายๆ รับทรัพย์รับโชคง่ายๆนะครับ ดูเหมือนกับมันอะไรมันก็สะดวกไปหมดอ่ะ อืม ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้าช่วงนั้นเรื่องความรักมีความโดดเด่นนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เลย นะครับ มีความโดดเด่นมาก คนโสดมีโอกาสพบรัก แต่น่าจะเป็นรักที่ไม่เปิดเผยนะ เพราะศุกร์เล็งรักก็เป็นพินทุบาท ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ศุกร์มาจากเรือนมรณะด้วยนะครับ แล้วก็เรือนสหัชชะด้วย เล็งไปยังลัคนาราศีมีน มีโอกาสพบรักจากโลกออนไลน์ แต่เปิดเผยไม่ได้ น่าจะรู้กันสองคน คบๆกันไปแค่แอบรู้กัน แอบคบแอบไปมาหาสู่กันสองคน นะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยเห็นหน้าเห็นตาเคยพูดคุยมาแล้ว แล้วมันกลับมาปิ๊งกันมาเจอกันอีท่าไหนไม่รู้ ก็นำมาซึ่งความเบิกบานใจด้วย แต่ก็ทุกข์ใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เป็นพินทุบาท ก็คบและเปิดเผยไม่ได้ สถานะไม่มี เออ เอามาล่ะ อย่างเงี้ยมันก็มาแบบนี้แหละในดวงอ่ะ มีความเป็นไปได้ว่าจะคบกันแบบนี้ แล้วก็เออ ก็ไปได้นะ ความสัมพันธ์ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรหรอก มีความสำเร็จดีอยู่ แต่ก็จะต้องจุกจิกใจอยู่เหมือนกันคือคนลัคนาราศีมีนเนี่ยมันเป็นคนที่อารมณ์มันขึ้นลงลงเหมือนปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำนั่นแหละ มันมีความเลื่อนขึ้นไหวง่ายเหลือเกิน บางทีก็อยากจะมีคู่บางทีก็อยากจะอยู่คนเดียวแต่ไอ้ราหูไปเล็งกับศุกร์ศุกร์เล็งราหูเนี่ยเดือนสิงหาคมเนี่ย อารมณ์ทางเพศมันจะเยอะอืมของขาดบ้างหรือเปล่าเออไม่รู้นะไปดูให้ดีนะชาวลัคนาราศีมีน ช่วงนั้นมันก็อารมณ์สวิงสวายขึ้นขึ้นลงลงทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละนะครับกลับมาที่เรื่องการเงินอีกทีนึงนะดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณ นะครับคือดาวอังคารนะฮะแล้วก็ดาวเสาร์ เดือนนี้รายจ่ายเยอะแต่การงานดีแต่รายจ่ายเยอะไม่รู้รายจ่ายมาจากไหนคุณไปดูนะใครที่แม่งเป็นขา เอฟ ขาซื้อของแบบ ตัดสินใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บด้วยปลายนิ้วเนี่ยโอ้โหพวกนี้ละ F กระจายรับรองว่ารายจ่ายเพียบเดือนนี้เผลอๆ F มา F มายังไม่ได้ใช้เลย นะฮะต้องมานะฮะจ่ายเงินไปกับเรื่องพวกนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ยังไงก็แล้วแต่เถอะนะผมก็เชื่อว่าเดือนสิงหาคมก็เป็นเดือนที่ดีของคุณน่ะชะตาชีวิตไม่ได้ขี้เหร่หรอก นะครับยังไปได้ดีอยู่นะฮะแล้วก็เน้นนะว่าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางใครที่ทำงานต้องเดินทางอยู่แล้วก็ดีใครที่ทำงานที่ไม่ค่อยได้เดินทางและอยู่กับที่พยายามหาเรื่องเดินทางนิดนึงว่ะ อย่าไปจับเจ้าอยู่กับที่นะไม่งั้นเดี๋ยวชีวิตมันไม่ไปไม่มานะครับพยายามขยับพยายามหาโอกาสในการเดินทางไปเที่ยวบ้างเลิกงานเสร็จมึงก็ไม่ต้องรีบกลับบ้านนักหรอกไปเดินห้องเดินห้างไปตรงนู้นตรงนี้บ้างผมว่าน่าจะดีน่าจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณชีวิตมันก็จะได้มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นตามลักษณะของดวงดาวตรงนี้ผมว่ามันก็ให้คุณพอสมควรทีเดียวเพราะว่าดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนคุณก็ไปอยู่ในเรือนสหัชชะไปอยู่กับดาวมฤตยูและใครที่คิดจะทำอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะ ไม่ว่าคุณจะทำการตลาดทางออนไลน์หรือว่าคุณจะเอาตัวเองไปเป็น เอ่ออินฟลูเอนเซอร์หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆคุณจะเป็นที่รู้จักผู้คนจะนิยมชมชอบคุณมากยิ่งขึ้น นะนี่แหละครับคือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมีนอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมบอก ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนแล้วช่วงนี้เนี่ย นะฮะช่วงนี้เลยที่ผมกำลังดูพยากรณ์ให้คุณอยู่เนี่ยนะฮะ มีปัญหาเรื่องความรัก นะต้องบอกก่อนเลยว่า นะครับให้เอาความสบายใจตัวเองเป็นหลัก ไม่ต้องไปเกรงใจอะไรที่คบหากันด้วยความเกรงใจหรือบุญคุณอะไรก็แล้วแต่ให้ตัดทิ้งไปเลยเอาความสบายใจของตัวเองเป็นหลักและเดี๋ยวคุณจะแฮปปี้นะครับซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ